พี่น้องเมื่อคืนที่เสียงวิหคไปทำการแสดงอยู่ที่สามพร้าวนะคะ ต้องบอกเลยว่า ฝนตกห่ำแม่นบอเมื่อคืน
แม น
แล้วอาอายก็คือลงมาจากเวทีร้องไห้ทำไม
อืม
เออ คนในวงไปเห็นกับแบบสงสารอีหลาน้อยนางฮ้องไห้อยู่ผู้เดียว
ค่ะ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าสปิริตของน้องน่ะ เกินอายุอีหลี
ใช่ดีมากเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ
อืม ใช่ เพราะว่าอาอายนะคะบ่ว่าสิสถานการณ์อิหยังน้องก็สามารถแก้สถานการณ์ได้
ค่ะ
แต่เมื่อคืนน่ะมันแบบจำเป็นอีหลีแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
คือต้องทำหน้าที่ไม่ว่าจะฝนลมอะไรก็ตามอาอายก็ต้องทำหน้าที่นั่นก็คือว่ามีทางบ่ว่าสิเป็นบอสนุเนาะทางพี่ดลออกมาโพสต์ถึงเรื่องเรื่องนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแล้วคือเป็นเรื่องที่เป็นกระแสในวันนี้เลยก็ว่าได้เนาะ
เออ เฮ็ดให้คนน่ะ
อืม
ชื่นชมในตัวน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นอย่างมากค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องเริ่มก่อนนะคะว่าเมื่อคืนฝนตกแล้วอ๊ะอายออกมา
อืม ช่วงที่เออช่วงที่ร้องเพลงงานหนูกับพ่อเดถือลมให้อยู่แต่ก็มันก็ตกแรงอ่ะจนต้องทำการหยุด
ทำการเออ ใช่ ก็คือไฟก็ดับกลางอันนั้นเลยคลิปแบบคลิปที่น้องร้องเพลงอ่าของพี่อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ อืม
สุดสีฟ้าๆของน้อง
ค่ะ
ญาหนูก็เป็นคนมากางร่มให้นะคะแล้วก็มีคนเอามาโพสต์โมเมนต์นี้เยอะแยะมากมายวิพากษ์วิจารณ์กันในทางที่ดีเยอะ
ค่ะแล้วเห็นช็อตหนึ่งแล้วคือเหมือนกับว่าน้องจะร้องเนาะแล้วแบบมือน่ะพี่น้องคะมือสิแหละเหมือนกับวิงวอนนะแบบเอ้ยขอแบบให้เศร้าเดี๋ยวบอฝนนั่นจังสันจังสี่
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
เออนี่แหละเด็กแค่อายุสิบเอ็ดปี
อันฝนมันตกแรงอีหลีเมื่อคืนน่ะนะก็คือมีคนมาโพสต์นี่นะคะว่าแบบฝนตกนะตอนนี้แบบฝนตกอะไรแบบเนี้ยก็น้องก็ยังมาทำการแสดงแล้วก็บอกว่าน้ำตาลูกผู้ชายเออ
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ไหลแข่งกับฝนที่ตกไม่แห้งคนยังมาใจสูคักแท้เทิงฝนตกก็ยิ้มให้คนรอบคนหนาเวทีเบิงอืมจับมือรับเงินทุกคนยาหนูก็ดูแลดูแลหลานอาอายดีมากอืมเปียกฝนสู่เพื่อหลานลูกโตนแถครับนี่ค่ะพี่น้อง
อืม อ่า อืมก็คือบอลนูกับเปียกอะ
อืม
เพราะว่ากางร่มให้อาอายแต่โตแต่ของก็คือเปียกเลยแต่ก็สู้นะคะเพื่อย้อนหยังว่าติย้อนว่าพ่อพ่อแม่แม่น่ะท่าแบบกางร่มเบิ่งเต็มหน้าเวทีเลยพี่น้องมื้อคืนนั่นเปียงแต่บ่หนีเพิ่นว่า
ค่ะ แมน ใช่ อืมแล้วคนสาดเนาะสาดมาโปกหัวไว้ซื่อๆ
อืม แม่น
อืม
พี่น้อง
นับประสาอิหยังสาดพี่น้องคะคำว่าสาดมัน
เออ
มันกันได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปออกันอยู่ในศาลากับพ้องกันค่ะพี่น้องก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยแหละก็คือฝนตกหนักน้องก็ยังแบบสู้เพราะพ่อพ่อแม่แม่ไม่ถอยอีหล่ากับบ่ถอยคือกันนะคะร้องเพลงสู่ฝนไปเลยแล้วบัดเนี่ยมีทางอันเห็นบอสนูเนี่ยเพิ่นเอามาโพสต์เห็นเพิ่นโพสต์นะคะว่าแบบเอ้าฝนตกอาอายนะเดินลงจากเวทีมาฮ้องไห้
แมน ค่ะ อืม
ย่าจ๋าหนูสงสารแม่ๆหน้าเวทีจังคงพากันเปียกหมดแล้วแม่ๆจะอยู่ยังไง
อืม เออนั่นที่ละพี่น้องคะ
อืม น่าจะแบบหลังลงมาจากเวทีพร้อมบอสนุ
แมนหลังจากที่ร้องเสร็จแล้วก็จะมีแบบคนอื่นเพิ่นขึ้นไปต่อเนาะ
เออ แล้วน่าจะยังแบบฮ้องไห้บ่บ่เซาฮ้องบ่หยุดจนพี่ดลธนดลไปเห็น
อืม แมนค่ะ
เออเพิ่นก็ได้มาแชร์โพสต์ต่อเนี่ยค่ะพี่น้องแชร์โพสต์แล้วก็บอกว่าหลังจากลงมาจากเวทีอีหลาน้อยนางฮ้องไห้ด้วยความที่ห่วงใยน้องเลยถามน้องว่าหนูเป็นอะไรคะร้องไห้ทำไมใครทำอะไรให้หนูหรือเปล่าคำตอบที่พี่ชายคนนี้ได้ยินคือหนูสงสารแม่ๆหน้าเวทีค่ะพี่จ๋าทำไมฝนใจร้ายจัง
อืม อืม
มันก็ไม่มีใครอยากให้ฝนตกหรอกค่ะเดี๋ยวแม่ๆก็มาใหม่ตอนฝนหยุดนะคะแล้วก็บอกว่าการแสดงความรู้สึกของอีหลามันบ่งบอกถึงความรักที่มีต่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี โดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยครับ
อืม
มันออกมาจากใจจากความรู้สึกเด็กวัยสิบเอ็ดขวบต่อไปสู้ไปด้วยกันพ่อจ๋าพี่จ๋าและพี่ๆแม่ๆในวงเสียงวิหคของเรานะคะอาอายน้องชายเออน้องสาวของพี่แบบเอออายน้อยของพี่จ๋า
อืม จริงจริงที่อ่าพี่ดนันดลพูดเลยว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้มีอะไรมาปรุงแต่งก็คือออกมาจากใจล้วนๆออกมาจากความรู้สึกล้วนๆเลย
ค่ะ แมน ใช่
ค่ะ
แล้ว เอฟ ซี ก็แบบน้ำตาไหล
ใช่เพียงแค่ได้ยินคำนี้ว่าสงสารแม่แม่ เอฟซีแต่ละคนคือแบบขนาดเพิ่นบ่ได้ไปนะเพิ่นเบิ่งทางอ่าทาง
อืม อืม
Facebook เนาะ
ทาง Facebook เพิ่นเห็นนี่แหละ
เออก็ยังน้ำตาไหลค่ะ
บอกว่าแบบน้ำตาไหลเลยล่ะแบบสู้ชีวิตมากนะคะ
อืม ค่ะ แล้วแฟนคลับโอ้โหแม่ดูไปน้ำตาไหลเลยค่ะหนูคือที่สุดเลยลูกย่านกลูกย่านุก็น่ารักมากเลยค่ะอืม
เออ อืม ใจสู้มากๆเออ
ใจสู้มากๆสมกับน้องเคยสู้ชีวิตมาก่อน พอมาเจอแบบนี้คงทำได้โดยไม่คงคงทำได้โดยไม่คิดอะไร น้องคงแคร์ความรู้สึกแม่แม่พี่ๆทุกคนที่มอบให้อาอายได้ใจของแม่แม่ไปเลยลูก ดูในจอน้ำตาไหลเลยค่ะอีหลาสู่ๆมาดามเสียงวีหกนี่ค่ะรักเก่งมากมีความรับผิดชอบมากเกินอายุมากอายุแค่สิบเอ็ดปีมีความรับผิดชอบ
ค่ะ แม่นแล้วบัดทีเนี้ยรับผิดชอบบ่พอแล้วยังมีการเห็นอกเห็นใจ
สุดๆ ค่ะ อืม
พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่ตากฝนอยู่หน้าเวทีเมื่อคืน
แมน ค่ะ
ก็คือน้องเกิดความสงสารนั่นแหล้วแบบซื้อบัตรเข้ามาชมจั่งซี้แต่ว่าฝนก็กลับมาตกทำไมฝนถึงใจร้ายขนาดนี้แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะการเป็นหมอลำเนาะ
แมน อืม แมน
จักหน่อยฤดูฝนเพิ่นก็สิปิดฤดูกาลไปช่วงหนึ่งแต่ก็ยังสิมีฝนเนี่ยแหละคือจั่งเนี่ยฤดูร้อน
อืมพายุฤดูร้อนค่ะ
มันก็เออมันก็ตกมาเรื่อยๆ
แมน
ก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจแล้วก็อาอายเองคือกันเพราะว่าน้องก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในหมอลำ
อืมอาจจะแบบ
เออ
เป็นห่วงแค่แหละเนาะว่าเนี่ยเพิ่นตั้งใจให้เบิ่งเฮาแต่ก็บ่ได้เบิ่งญ้อนแบบมีอุปสรรคมีหยังอาจจะดูแบบต้องหาหยังมาปิดนงปิดหน้าเพราะว่าฝนมันก็ตกใส่นะพี่น้องก็ต้อง
เป็นห่วง ค่ะ แต่ฉันฉันเห็นคลิปก็คือแบบ
เข้าใจ ค่ะ
ร้องเพลงกลางสายฝนเลยอายแบบเก่งอีหลี
อืม
เด็กน้อยอะแล้วก็แบบสู้แม่นกางร่มกางร่มก็สร้างพี่น้องมันก็มีปล่อยฝนมีหยังเข้ามาคือเก่า
แม่นแม่นมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
มีแล้วก็คือสู้แล้วเมื่อคืนเห็นว่าแบบของนะคะเห็นบอสนกออกมาโพสต์ก็คือ
อืม
ของของน้องๆในวงนะคะเปียกหมดแล้วก็ขนขนนกอ่ะถ้าโดนฝนนะ
อืม เออ
ถือว่าไม่เรียกว่าพังสิรูปทรงรูปร่างมันก็สิบ่งามเลย
แม่นค่ะ คำว่าขนเนาะถูกน้ำหน่อยหนึ่งมันก็แบบ
เออ ขน อืม มันจับก่อนเป็นก่อนอะ
ค่ะ
แล้วบัดเนี้ยดนตรีอ่าแดนเซอร์อิหยังจั่งซี้มีแต่ขนบัดเนี้ยขนนกขนใส่อิหยังก็ใส่หัว
อืม อืม
ของหมอลำน่ะพี่น้องเปียกหมดเก็บของบ่ทัน
ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ตกปรอยๆนะคะ
เพิ่นบอกว่าอืม
มันตกแบบเป็นเม็ดใหญ่เลยเดะค่ะ
เอาบ่ทันเลยเอาบ่ทันมันบ่มีว่าปล่อยปล่อยเข้ามาให้แบบ
อืม
ให้เบิ่งเลย
แม่น พอปรอยๆก็คือเราได้ตั้งตัวไงว่า
เออ
เออเนี่ย มันมาเตือนแล้วนะ ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ
เออ แล้วก็คือบอสนกก็ว่าจ่มซื่อๆดอกสู้คือเก่า
อืมแม่น
อืมสู้คือเก่านั่นล่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพเนาะแล้วก็มื้อนี้จั่งพากันไปเคลียร์เอาว่าอันใดเปียกอันใดบ่เปียกแล้วชุดหมอลำซักยากเดะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวแบบ คือจั่งว่ามีเพชรเนาะ มีเพชรซักไปแล้วเฮ็ด
อืม มันอบแห้งไม่ได้นะ
เออ แล้วถ้าหลุดมาแล้วทำยังไงล่ะ ถ้าไปซักเครื่องต้องซักมือเบาๆอย่างนี้เหรออืม
แม่น แม่นมันต้องซักมือเบาๆค่อยตากไปเนี่ยอบแห้งไม่ได้ด้วยแล้วก็
อืม
สมมุติมื้อเนี่ยไปตากไปผึ่งแดดถ้าบ่มีแดดบ่มีหยังโลดยามแลงมาแสดงต่อโอ้พี่น้องนี่ล่ะ
อืม เออ เห็นใจ เห็นใจ
เห็นใจเพิ่น
วงการหมอลองหมอลำแรงพี่น้องคะ
ค่ะ
ที่โดน
นี่แหละคำว่าฝน
อ่าพายุฤดูร้อนใช่ เดี๋ยวก็ผ่านไปพี่น้องคะ เพิ่นว่าอีกบ่โดน
แม่น
เพิ่นว่าในการฝนตกพายุเข้า
พายุช่วงนี้เนาะไปแสดงอยู่ไสก็มีปรอยๆแหน่บางหม้องก็แรงบางหม้องก็บ่แรงแต่ก็
ค่ะ อืม ลางหม้องก็บ่มีเลยก็เออค่ะ
อืมลางหม้องก็บ่มี นี่แหละเราก็มาเว้าว่าสปิริตของเสียงวิหคสปิริตของน้องอ๊ะอายแล้วก็แบบ
อืม
น้องร้องไห้ญ้อนว่าน้องสงสารพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ค่ะ
ซี หลายหลายว่าซั้นเออ
นี่แหละพี่น้อง ถึงความน่ารักของเด็กน้อยผู้นี้แค่ได้เห็นก็แบบโอ้โห
ค่ะ
ต้องเอาออกมาพูดให้แม่ๆได้ฟังกัน
แม่น
เพราะว่ามันพลาดบ่ได้พี่น้องคะนี่แบบมุมน่ารักของเด็กน้อยผู้นี้ ความคิดของเด็กแค่อายุ สิบเอ็ดปี
ยิ่งถ้าใครเห็นคลิปนะคะจะเห็นเลยว่าน้ำตาสิไหลนำน้องอีหลี
อืม
บอสนุก็คือสู้คือกันนั่นแหละอืมนั่นล่ะค่ะพี่น้อง
อืม นี่แหละก็มีข่าวข่าวเรื่องเล่าวถึงอ่าความมีความรับผิดชอบของเด็กคนนี้มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันพี่น้องคะสำหรับวันนี้ขอลาเพียงส่ำนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ